โอ้โห แม่ใหญ่ให้ซีมเหล้าวะแซ่บบ่เราวะ โอ้ตายโลดบ่ล่ะซีมมึงดูเจ้า
ที่จา
คุณน่ะ โอ้ป้าโตแข็งแห้งเลยบ่ล่ะ
ชื่อปิ่น
ซื้อปิ่นโอ้น้องปิ่นเนาะอ๋อแข็งแห้งเลยเนาะสบายดีทุกคน ตอนนี้พวกเขากำลังสิออกไป อ่าหมู่บ้านชนบทเนาะไปเบิ่งวิถีชีวิตของพ่อแม่พ่อพ่อแม่พี่น้องอยู่เขตชนบท ทางยากพอสมควร ต้มเหล้าเนาะ โอ้ ต้มเอาไปขายบ่
บ่
สวยดอง
เอาสวยดองอีกเลย
อืมประเพณีทางนั้นเด้
เออคนเขตนี่เนาะต้มแล้วก็ไปสวยดองเนาะสวยกันมีบุญมีงานเนาะ
สวยกัน สวยชาวบ้าน
โอ้ พุ่นน่ะโอ้ยมาพ่อกับความเมาอีกแล้วเมื่อนี้บ่ลาเอาบ่จักแป๊กจักใด
อันนี้บร่องบร่องเนาะ
เออ
บร่องนะแม่
บล็อก
บร่อง
เออ
อ่า
โอ้ แม่ใหญ่ให้ซีมเหล้าวะแซ่บบ่เราวะ โอ้ตายโลดบ่ลาซีมมึงดูเจ้า
ที่จาก
บ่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 ซิมเลย
เอ อเด้นี่เด้เรายกมาให้กระตุกหนึ่ง
เอาซิมซิมซิมลองเบิ่ง
ชิมเบิ่งกัน
ซิมลองเบิ่ง
มาซีมเหล้า
อยาก อยากบ่
โอ้
เอาจะเครื่องจอก
เอาจะเครื่องลิตรบ่ แม่ใหญ่เพิ่นว่านี่เด้กระเทินมาแล้วก็เห็นแล้วก็ให้ซีมได้เพิ่นว่า
เออ
ฮีดเพิ่นเบาหลามาเห็นฮีดเพิ่นต้องได้ซีมได
แม่นต้องซิมเลย
อ่าประเพณีเพิ่นได มาบ้านมาเฮือนเพิ่นเพิ่นต้มเหล้าสิต้องได้ซีมเหล้าได
ลองเบิ่ง
เอาสิเนาะคนละเป็ก เนาะ
บ่ค่อยหันนา
บ่แสบท้อง
ค่อยค่อยค่อยเคร่งทั้งศาสนาค่อยดื่มแอลกอฮอล์บ่ได้
เออ
เออเออเจ้าจะให้เจ้าซะให้เจ้าซะ
เฮามันศาสนาคริสต์เลยฮะ
ค่อยพระธรรมซ้ำจัง
เอาลองซิมเบิ่ง
อ่ะลองลองซีมมึงดู
ใช้จอกน้อยเอาจอกน้อยเบิ่ง
เอาเป็กเนาะ
เอา
อืมอืมอืม
อ่าบรองบรองบรองเม
อีจากเลย
อืมบ่รองบ่รองให้เวลาซะโอ้กำลังสิเฮ็ดหยังนี่น้อง
เดอเมเดอ
แบกเขา
อ๋อสิสิแบกข้าวไปไสเกาะ
แบกเขาไปสิ
แบกข้าวไปสีว้
โดย
ในในเอ้าเพื่อนหมู่มีผู้ชายบ่
า
บ่บ่มี
แม่ <laughs> อยู่เฮือนมีแต่ลูกสาว
โดย
ลูกสาวจักคน
เออ
ลูกสาวเดียว
ว้าลูกสาวเดียวพี่น้อง
ลูกสาวเดียว ว้าตัวแบกข้าวบักใหญ่นี่ได้
โดย
แบกคูเถื่อวะนาง
โดย
ทุกเวลาชี้ทุกครั้งต้องมาเอามาแบกก่อนสิเนาะ
โดย
โดโด
อ๋อพุ่นน่ะ โอ้ป้าโตแข็งแห้งเลยบ่ล่ะขนาดข่อยยังบ่กล้าเลยนี่
อ๋อเขา เจ็บหลังเลย
เออ โอ้ เพื่อนบ่มีลูกชายเด้อสุเจ้าป๊าโตพุ่นน่ะเออ
ใครอยากเป็นลูกเคยพี่น้องเอ้ย
ป๊าโตน้องเพิ่นแบกเข่าไปสี โอ้
แต่ว่าห้องซีใช่น่ะได้ถึง
เออ
เราคอยเบิ่งป่ะ เออนี่สภาพห้องซีเนาะ
โอ้พุ่นน่ะ
แบกมาแต่เศร้าเพราะปากหลายสอบ
โดย
เออ
อ๋อโธ่
โอ้น้องยังเฮียนอยู่บ่ อ๋อบ่ได้เฮียนแล้วเนาะเฮียนฮอดห้องใด ห้องเนาะ
ปสาม
ปสาม
โดย
เออเจ้าชื่อหยังหะนาง
ชื่อปิ่น
ชื่อปิ่นโอ้น้องปิ่นเนาะอ๋อแข็งแรงอีหลีเนาะ
เออ
ว้าแบกเข่าพอดีเฮาย่างมาไกลพอดีเห็นน้องกำลังสิแบกเข่ามาสีก็เลยว่า
สุดยอด
ย่างมาเบิ่งป๊าโตเป๋าเข่าบักใหญ่ มีแล้วประมาณยี่สิบ สามสิบโลเนาะบ่ล่ะ
เออสามสิบโล
ว้าน้องแบกได้แบบสบายเลย
แล้วแบกขวดเถื่อวะล่ะ
โดย
<laughs> เอ
อายุเท่าไหร่น่ะนะสิบสี่
อ
โดย
อายุสิบสี่ปีโอ้
อืม
โอ้โอ้โอ้
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่
เออเพิ่นเพิ่นบ่มีลูกชาย
เอ่อบ่มีผู้ชายกับ มีผู้ชายเนาะก็เลยมีลูกสาวเดียว
เออโอ้โห อ๋อหนักบ่ <laughs> หนักอยู่เพิ่นว่า <laughs> เออน้องปิ่นโอ้แข็งแรงอีหลีได้ เอฟ ซี เอ้ยว่าแบกเข่าเอง
เราก็บ่เคยเห็นเนาะ
อืม บ้านเฮือนของพ่อแม่ประชาชนเพิ่นเนาะโอ้ถือว่า ยังเป็นลักษณะแบบดั้งเดิมอยู่ ถึงแม้ว่าความพัฒนาบางจุดอาจจะพัฒนาไปแล้ว ยกตัวอย่างว่าหลังคาเนาะหลายๆหลังเพิ่นก็เปลี่ยนมาใส่สังกะสีใส่ กระเบื้องไปแล้ว คาดหากว่าประมาณห้าหกปีก่อนนะแม่นตามที่ลมกับเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นยังใส่เป็นไม้อยู่ได้หลังคาได้เรือนชานบ้านสองเพิ่น อืม ในเหล้าเพิ่น เหล้าเก่าเพิ่นนั่น
บุญแจกเขา
โอ้สิเฮ็ดบุญแจกข้าวแล้วลงมาเฮ็ดจังซี่เนาะ
จะเฮ็ดพามไว้
เออเขาเอิ้นพราหมณ์เนาะ
พาม
อ่าแล้วพากันลงมาตั้งกองบุญมาอยู่นี่
ตั้งกระบุญอย่างนี้
เออ เออเอออยู่นี่ก็
สวัสดีสวัสดี
อยู่บ้านก็มีวัดบ่
โดย
บ่
อ๋อ
สวัสดี
เอามาถูกแต่ ตั้งหวายลำพายพุ่นแหละ
เอายาคูมาแต่พุ่น
จะจะ
อืม
บ่มีวัดบ่มีวัด
อืม
บ่
เออ
เออ คันผู้ใดสิเฮ็ดบุญก็ลงมาเฮ็ดอยู่นี่บ่
นี่ได้เฮือน
บ่แล้วเฮือนไผเฮือนมัน
อ๋อเฮือนเพิ่นอยู่นี่
จะ
เฮือนไผเฮือนมันแล้วเฮาเฮ็
<laughs> เฮ็ดแต่ละ
เออ
ดคือว่าเออ
บุคคลได้นี่เป็นเฮ็ดบ้านได้
อ๋อข้อยคิดว่าจุดรวมบ้านบ่แม่นเนาะ
บ
บ่
่
อันคันปกติคันสิเฮ็ดแล้วเฮือนไผเฮือนลาวเนาะ
ฮักเฮ็ด เฮ็ดอันนี้ก็รวมแล้วซอย
จ้า
ไปซอยไอ้น้อง
<laughs> เออ
อืม
เออเฮ็ด
เออเห็นรวม
เบิดบ้านก็มันอยู่
เฮ็
เดียวเนาะ
นี่แหละ
ดซอย
เออเออ
โดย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 
โอ้เฮือนซานเพิ่นเนาะหลังนี่ถือว่ายังแบบวินเทจเลย เป็นทรงวินเทจเลยทรงแบบ หลังก็เก่าเติบนั่นล่ะ
ครับเนาะ ได้ง่ายอยู่
นี่บ้านเฮือนเพิ่นเนาะยังเป็นทรงแบบ เก่าๆแบบดั้งเดิมเลย โอ้เฮือนหลังนี้ อันนี้ก็ชุมชนของเพิ่น
นี่มีคาราบาว
อืมคาราบาวเลยผ่านเฮือนหลังนี้บ่มีคนอยู่เลยเนาะ
เพิ่นอยู่หน้าแต่เฮือน
อืม
เออเพิ่นย้ายออกหน้าเนาะ
ย้ายออกหน้า ลงจากพ่อแม่
ประเพณีของเพิ่นเด้อคันเฮือนหลังใดเพิ่นบ่อยู่นี่เพิ่นจะเงือกคันไดไว้จังซี่
นี่เฮือนเรานี่เด้
เงือกไว้หรือบ่ซั่นก็ดึงขึ้นเฮือน และแสดงว่าเฮือนเพิ่นนี่บ่มีคนอยู่แล้วนี่ สัญลักษณ์นะ
เพิ่นแรกกล้วยเปาะดอกนะ
อันนี้ก็เฮือนได้นี่ทุกคน
เฮือนนี่ลงจากพ่อแม่
เออออกจากเกิดออกเฮือนต่างวะ
เอาเฮือนต่าง
เออออกเฮือนต่างแล้วมาอยู่กันจังซี่เนาะ ผู้ใดก็มีกำลังทรัพย์ก็เฮ็ดเฮือนเองจังซี่หั้นนะ คันว่าผู้ใดยังบ่มีก็เขาก็มาเฮ็ดจังซี่เนาะมุงผ้าบัดเฮ็ดเฮือนน้อยๆตูบน้อยๆแต่ว่าเฮือนหลังนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นี่ เพิ่นเพิ่นอะนะเออเพิ่นเงือกคันไดเพิ่นเอาคันไดออกจังซี่ล่ะแสดงว่าเฮือนเจ้าของเฮือนบ่อยู่ละคันเป็นจังซี่
ไทยห้องก็ท่องเชียงหน้า
อืม อืม
นี่ พอพอแล้วมาพอเพิ่นหาก็มา
อืม บ้านเฮือนเพิ่นเนาะโอ้ยัง แบบ เก่าๆเลย แบบสมัยแต่ก่อนเลยสมัยเจ็ดสิบปีหลังเลย บ้านเฮือนเพิ่นอยู่กันแบบง่ายๆอืม หมู่บ้านของเพิ่นนี่จะอยู่กันแบบว่าเฮือนนี่จุ่มๆกันได้เฮือนนี่ใกล้ๆกันโลดแปะกันเลย เออเฮือนต่อเฮือนเลย บ้านของเพิ่นหมู่บ้านของเพิ่นจะอยู่กันจั่งซี้ นี่อันนี้สวนผักเพิ่นได้นี่ สวนผักของพ่อแม่ประชาชนเพิ่นโอ้
หมูนี่ ก็จะขายดีขนาดหมูแต่บ่มีหมูเนาะ
เลี้ยงหมูบ่ได้ เราไปดึงมานะ